Altis หนึ่งจุดหก G รถปี สองพันสิบหก กับเลขไมล์แค่ หกหมื่น ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน สำหรับพี่คนไหนที่สนใจบอกเลยคลิปนี้ห้ามพลาด สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และคนดูทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเซลเบย์เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันกับเจ้า TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่น นะครับ บอกเลยว่าเจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรถดีมากเลยนะครับสำหรับ Altis คันนี้นะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาท ตลอดอายุสัญญาต้องบอกว่า น่าสนใจสุดๆนะครับ กับรถที่สภาพใหม่กริบคันนี้สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจบอกเลยคลิปนี้ห้ามพลาด เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก แต่สภาพอย่างที่บอกว่าเจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรักษาดีมากเลยนะครับโคมไฟเดิมๆนะครับสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับกับไฟ multi-reflector นะครับด้านหน้าต้องบอกว่าสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นโฉมปี สองพันสิบหก นะครับผมกระจังหน้าเนี่ยเขาจะได้มาเป็นโครเมียม สาม เส้นนะครับ ค่อนข้างที่จะหล่อเลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะได้รถเก๋งขนาดกลางสักคันหนึ่งนะครับผมคันนี้ได้ไมล์น้อยด้วยนะครับรอยต่อรถนะครับแน่นๆแนบสนิทเลยมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับก็ยังไม่ได้เป็นสี two-tone นะ แต่เป็นล้อแม็กอลอยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ clean นะครับด้านหน้าให้เป็นดิสเบรกด้านหลังยังให้เป็น drum อยู่นะครับสำหรับปี สองพันสิบหก แต่ rate ผ่อนนะครับเท่านี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วนะครับและอย่างที่บอกนะนี่เดิมทั้งคันนะครับผมกระจกนะครับก็เดิมแท้ Toyota ตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ สวยๆนะครับกระจกมองข้างนะครับเปิดปรับปิดแบบไฟฟ้านะมีไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยนะครับคันนี้มาพร้อมกับกันสาดนะครับพี่ๆในส่วนของคันนี้นะเดิมโรงงานมีมาให้นะครับสันเหลี่ยมคมทุกอย่างชัดเจนหมดนะครับมือเปิดนี่ ตัดด้วยสีโครเมียมด้วยนะครับอ่ะสำหรับรถปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับบอกเลยค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับแต่เดี๋ยวจุดหลักๆแล้วผมจะพามาดูในส่วนของโครงสร้างกันนะครับ เราแกะ ตรงนี้ดูได้เลยนะครับนี่ในส่วนของสปอตเมดักต้องบอกว่าเจ้าของเดิมนะครับดูแลดีจริงๆนะสปอตเมดักทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมแล้วในส่วนของซอกประตูด้านซ้ายนี่เดิมๆนะครับสีเดิมโรงงานกับสีอมตะหรือว่าสีบอลนั่นเองนะครับต้องบอกว่าสวยนะครับคันนี้น่าใช้ในส่วนของแผงประตูนี่ครับก็ แทบจะเหมือนกับปี สองพันสิบแปด สิบเก้า เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นสี two-tone นะครับสีดำตัดด้วยสีเบจนะครับแล้วก็เดินลวดลายด้วยสีเทานะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะอยากจะบอกให้พี่รู้เลยนะครับว่าคันนี้ถือว่าผ่อนถูกแล้วยังได้รถที่ไม่ได้ปีลึกมากนะครับผมในส่วนของน็อตเสาบีนะครับก็เดิมๆไม่มีรอยตำหนินะหัวน็อตถือว่าใช้ได้นะครับตรงนี้ ถือว่าโอเคเลยในส่วนของหัวน็อตนะครับแล้วในส่วนของแผ่นเพจก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะดูแผ่นเพจนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอท เก้า เจ็ด เจ็ด ดี แอล เอ วาย แซด นะครับชื่อ ไลน์ว่าเบียร์กัสอยากขายนะครับผม inbox สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับในส่วนของรหัสเครื่องยนต์นะครับเขาก็ยังใช้เป็น หนึ่ง แซด อาร์ เอฟ บี อี อยู่นะครับตรงนี้นะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังนะครับมีมาให้ครบหมดอยู่แล้วนะครับในส่วนของแผ่นเพจก็เป็นอีกอันนึงนะครับที่ต้องดูนะครับไม่ดูไม่ได้เลยอ่าในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนสองนะครับก็ใหม่นะ ค่อนข้างที่จะใหม่นวมยังตึงๆอยู่เลยนะครับกระเป๋าจิงโจ้มีมาให้หนึ่งฝั่งนะครับแต่ผู้โดยสารตอนสองยังไม่มีอะไรมาให้เนาะมีช่องเสียบของให้นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวปี สิบแปด สิบเก้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของช่องเสียบอะแดปเตอร์มาให้นะครับแต่คันนี้ก็มาโฟกัสสำหรับพี่ๆคนไหนที่รายได้ไม่ได้เยอะอยากผ่อนรถไม่ได้แพงมากเนาะคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่ตอบโจทย์นะครับพี่ๆหลายคน โอ้ยางตรงนี้ต้องบอกว่าแน่นมากนะ แต่จะพยายามแกะให้ดูนะครับนิดนึงในส่วนของสปอตเมอาร์นี่เห็นไหมพี่สปอตเมอาร์ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าพี่ๆทุกคนเห็นไหมนะสปอตเมอาร์ตรงนี้เห็นไหมเอ่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับสปอตเมอาร์เนี่ยต้องดูนะครับถ้าไม่ดูเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเช่นเดียวกันนะครับถ้าสปอตเมอาร์ตรงนี้ถ้าทำสีมาตรงนี้หายแน่นอนนะครับในส่วนของสปอตเมอาร์นะ หายแน่นอนนะครับแล้วอย่าลืมนะครับพี่ๆ รอยครีบ robot นะ นี่เปิดมาชัดเจนเลยนะครับในส่วนของรอยครีบ robot ของ Altis คันนี้นะครับผมโครงสร้างเดิมเกรด A นะครับรถทุกคัน ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เล่มชำรุดเราไม่รับเข้ามาขายนะครับจากข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้นะครับแจ้งให้พี่ๆทราบก่อนนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจแต่ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองทำอาชีพประมาณนี้ออกรถได้หรือเปล่าทักแชท add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับพี่สำหรับ Altis คันนี้นะครับถ้าพี่ๆคนไหนอยากออกรถคนเดียวได้แบบไม่ต้องใช้คนค้ำนะขอรายได้ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับจะไม่โดนขอคนค้ำนะครับถ้าอยู่ในกรุงเทพนะครับพี่ๆแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับแน่นอนว่าขอรายได้ หมื่นสามพัน ออกรถคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับแต่ rate ผ่อนต้อง cover กับรายได้ด้วยนะครับพี่ๆ rate ผ่อนต้อง cover กับรายได้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูข้างหลังกันหน่อยนะครับสำหรับไฟท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังได้เหลื่อมๆกับไฟ แอล อี ดี นะ แอล อี ดี ไร้ไกลต้องบอกว่าสวยนะครับส่วนตัว Altis เนี่ยผมมองว่าสวยนะ นะครับแล้วต้องบอกก่อนนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะครับพี่ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับผมสำหรับ Altis ไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับหรือว่ารถ Altis คันอื่นที่ผมมีอยู่เดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องนะครับผมที่ผมมีจอดอยู่ประมาณหกสิบกว่าคันนะพี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรถหน่วยงานสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพี่ นะครับรถหน่วยงานปลดระวางมาในส่วนของ Altis นะครับด้านหลังก็ต้องบอกดีไซน์ได้สวยนะถือว่าโอเคเลยพรีเมียม luxury สุดๆนะครับตัดด้วยเส้นโครเมียมตรงนี้ถือว่าสวยนะครับพี่ๆในส่วนของตรงนี้นะ ในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ อ่ะ โอเคครับพี่ มาต่อกันนะครับเดี๋ยวผมพาดูนี่ครับภายในห้องโดยสารจากฝั่งนี้นะครับแสงน่าจะชัดนะบอกเลยว่าเบาะหนังตึงๆนะครับพี่ ในส่วนของเบาะนะใหม่มากนะครับ อาจจะมีรอยยับบ้างยุยี่นิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะครับเพราะว่ารถก็ปี สองพันสิบหก นะครับผมแต่ถือว่าราคาเนี้ยถือว่าโอเคนะครับกับสภาพโครงสร้างเกรด A นะครับพี่ๆนี่เห็นไหมกระดูกงูนะครับอยากอยากให้ดูจริงในส่วนของกระดูกงูแต่แน่นนะแน่นมากนะครับเพราะว่าไม่เคยมีใครแกะไม่เคยมีใครดูเลยนะครับเห็นไหมพี่ตรงนี้จะมี spot เม็ดอาร์คอยู่นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าทำสีมา spot เม็ดอาร์คหายแน่นอนนะครับ spot เม็ดอาร์คจะไม่เรียงกันสวยแน่นอนนะครับพี่ๆพยายามดูกันนิดนึงนะครับตรงนี้แล้วก็ในส่วนของ ขอโอ้โหอย่างที่บอกนะพี่เห็นไหมว่ามันค่อนข้างที่จะตึงมากๆนะครับรอยคีบ robot ตรงนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะครับพยายามดูกันด้วยนะครับพี่สองจุดนี้เนาะเป็นโครงสร้างนะครับเพราะว่าเราดูเป็นรถมือสองนะครับเราไม่ได้ดูเป็นรถมือหนึ่งนะครับฉะนั้นโครงสร้างเราต้องมาก่อนนะครับแต่ถ้าพี่ๆคนไหนไปซื้อเป็นรถป้ายแดงมือหนึ่งโอเคไม่ต้องดูโครงสร้างก็ได้นะครับถ้าพี่ๆคนไหนไปดูเป็นรถป้ายแดงมือหนึ่งนะครับโครงสร้างไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะครับอ่ะแต่พอเรามาข้างหน้าแล้วนะครับเราก็จะมาดูในส่วนของโครงสร้างเสาบีตรงนี้ต่อนะครับแต่เราปิดประตูก่อนนะเราจะได้เห็นชัดๆนะครับนี่หัวน็อตนี่เห็นไหมพี่สีจะไม่หลุดนะครับสีไม่หลุดไม่ลอกไม่ร่อนนะครับหัวน็อตไม่เคยมีการไขนะครับสีเท่ากันนะพี่ๆพยายามดูด้วยบางทีมีการแต้มมานะครับบางทีมีการไขไปแล้วแต่แต้มมานะครับตรงนี้พยายามดูด้วยว่าสีเท่ากันหรือเปล่า นะครับ อ่าในส่วนของน็อตเสาบีตรงนี้ถือว่าโอเคเลย นะครับ อ่ะ ในส่วนของซอกประตูนะครับพี่ ให้ดูน็อตแก้มขวาเดิมกริปนะครับ สภาพสวยนะครับโครงสร้างเกรด A ตรงนี้ถือว่าใช้ได้เลยโอเคที่สุดเลยนะครับพี่ประตูฝั่งคนขับนะครับก็ได้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับแล้วก็ออโต้หนึ่งบานฝั่งคนขับนะตรงนี้กระจกมองข้างเปิดปรับปิดนะครับ แบบไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยแล้วสำหรับรถปีสิบหกนะครับถือว่าโอเคนะครับพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ฝาโปร่งท้ายหน่อยนะครับผม อ่ะย้อนกันมาที่ฝาโปร่งท้ายหน่อยนะครับสำหรับฝาโปร่งท้ายนะเดี๋ยวให้ดูกุญแจก่อนนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบหก นะครับก็ยังได้เป็นแบบกุญแจเสียบอยู่นะแต่ถ้าเป็นปี สองพันสิบแปดเนี่ยอีกโฉมหนึ่งเนี่ยพี่ก็จะได้เป็นกุญแจ smart keyless นะครับแต่ก็ยังโอเคนะที่เขาให้มาในส่วนของกุญแจที่เป็นที่สามารถขออภัยที่สามารถเปิดฝาโปร่งท้ายได้นะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะ เปิดได้แบบนี้เลยนะครับตรงนี้ถือว่าโอเคนะ ตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับเพิ่มความสะดวกสบายให้อีกจุดหนึ่งนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างนะครับพี่ๆหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่เคยมีรอยงัดแงะแกะเกาตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆไม่มีสีนะไม่มีหลุดไม่ลอกไม่ร่อนไหมคะตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับอยากให้พี่ๆดูในส่วนของโครงสร้างนะครับตรงนี้ถือว่าใช้ได้เลยนี่หัวน็อตเดิมทุกจุดนะครับพี่ๆพยายามโฟกัสกันนิดนึงนะครับในส่วนของตรงนี้นะ โฟกัสกันนิดนึงนะครับสปอตมีนะรางน้ำทุกอย่างถือว่าโอเคนะครับนี่ สวยนะสำหรับคันนี้โครงสร้างเนี่ยผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าสวยนะครับซื้อไปนะครับพี่อย่าลืมนะว่ารถซื้อไปสิบปียี่สิบปีนะครับซื้อไปยาวๆนะครับแล้วรถเนี่ยไม่ใช่แค่ราคาหลักร้อยหลักหมื่นนะครับพี่รถเนี่ยราคาหลักแสนครึ่งล้านนะครับฉะนั้นจะซื้อทั้งทีนะครับต้องซื้อดีๆไปเลยนะครับถ้าจะเป็นในรถมือสองนะครับเราก็ต้องเช็คสภาพเกรดกันหน่อยนะครับว่าโครงสร้างเดิมหรือเปล่านะครับซื้อไปแล้วต้องไปซ่อมหรือว่าต้องไปทำอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับอ่ะในส่วนของโครงสร้างด้านหลังก็แม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่พี่ๆควรดูนะครับก็คือในส่วนของทางมะพร้าวสีขาวแบบนี้นะครับต้องดูนะครับไม่ดูไม่ได้เลยนะครับพยายามดูนิดนึงนะครับจะเป็นสีขาวสีเปลือกไข่นะครับแต่ถ้าพี่ๆดูแล้วนะครับไม่ใช่สีขาวมีสีอื่นป้ายมาแสดงว่าโครงสร้างเนี่ยอาจจะเคยชนมานะ นะครับหรือต้องถามเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงทำสีมานะครับโดยปกติแล้วจะไม่มีการทำสีนะสำหรับโครงสร้างตรงนั้นนะครับพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาในตัวรถกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแพนกล้องให้ดูในส่วนของเบาะคู่หน้าอีกทีนึงนะครับในส่วนของเบาะนะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับพี่ตึงๆแบบนี้เลยนะครับกระเบาะหนังสีเบจมี ปีกผีเสื้อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าสวยนะครับส่วนตัวผมมองว่าสวยนะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากได้รถสักคันหนึ่งนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้ามาในตัวรถแล้วเดี๋ยวสตาร์ทให้เลยดีกว่านะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทให้เลยนะครับบอกเลยว่าบิดทีเดียวติดนะ นี่เห็นไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหมุนพวงมาลัยกลับนิดนึงนะครับผมอ่ะพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยแบบวัสดุ เอ บี เอส นะครับหุ้มด้วยหนังสวยๆนะครับเดิน stitching ได้สีดำทั้งหมดนะครับก็ปกติเลยนะครับ ความเนี้ยบความคุมโทนนะครับแต่พวงมาลัยเนี่ยต้องบอกว่าได้เป็นแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆใหม่มากนะเปิดเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดนะครับเจ้าของเดิมต้องบอกว่าคือดูแลรักษามาดีจริงๆนะสำหรับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีจริงๆนะครับต้องยอมรับเลย ในส่วนของอัลติสคันนี้นะครับผมว่าสภาพเขาใหม่มากนะครับกับเลขไมล์ นะครับแค่ หกหมื่น นะครับแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับว่าไม่มีการกลับสีกอไมล์แน่นอนนะครับรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไมล์เล่มชำรุดเราไม่รับเข้ามาขายนะครับถ้าพี่ไปตรวจสอบแล้วนะครับเจอหรือว่าเลขไมล์ไม่ตรงนะครับหรือว่าเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับพี่ๆ อ่าตรงนี้พี่ๆสบายใจได้เลยนะครับแล้วข้อดีของบริษัทเพชรยนต์ของผมนะครับ เพราะว่าข้อดีนะของผมคือผมนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะครับมากว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับแน่นอนว่าพี่ๆซื้อรถไปเนี่ยผมไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับพี่ซื้อไปรถอีกสิบปีนะครับยี่สิบปีผมก็ยังอยู่ตรงนี้ที่เดิมเพียงแต่ผมมีสาขาเพิ่มเท่านั้นเองนะครับก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับพี่ๆคนอื่นมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของตรงนี้นะอ่ะมาต่อที่คอนโซลตรงกลางนะครับพี่ๆก็จะได้เป็นเครื่องเล่นเสียงนะครับวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม ทั่วไปเลยนะครับใส่ ซี ดี ได้ทั่วไปนะตกแต่งด้วยสีคาร์บอนเคฟลานะสีน้ำตาลลายไม้สวยจริงๆนะครับออกแบบมาถือว่าโอเคเลยในส่วนของตรงนี้นะครับแอร์นะครับก็เป็นแอร์แบบ manual นะตรงนี้ ปรับแบบ manual นะครับแต่ถ้าเป็นตัวใหม่ก็จะปรับแบบ auto แล้วนะครับตรงนี้ถือว่าโอเคช่องเสียบอะแดปเตอร์เนี่ยจริงๆพวก option เนี่ยมีมาให้เหมือนกันเลยนะครับแตกต่างกันนิดหน่อยกับพวกรถปีใหม่เนาะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็หัวเกียร์นะครับเป็นสี metallic นะครับตรงนี้เป็นเกียร์ซูเปอร์ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับเห็นไหมเจ้าของเดิมเนี่ยชิ้นพลาสติกตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะพี่คือใช้งานน้อยมากนะครับเหมือนซื้อไปจอดนะคันนี้บอกเลยนะครับใช้งานน้อยมากจริงๆนะครับในส่วนของช่องกลางนะครับก็เป็นที่วางแก้วเนาะก็ตกแต่งด้วยลายเส้นโครเมียมนะครับสวยมากสำหรับคันนี้คือสภาพสวยจริงๆนะครับไม่ได้อยากอวยนะแต่คือสภาพคันนี้คือใหม่จริงๆทั้งใหม่ทั้งสวยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมอ่ะ โครงสร้างด้านหน้าก็ประมาณนี้เลยนะครับ คอนโซลด้านหน้าถือว่าสวยแล้วก็โอเคเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ที่กันสาดด้านบนนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีรอยเจิมนะใสนะครับ ถือว่าโอเคชิ้นพลาสติกนะครับม่านบังแดดชิ้นพลาสติกทุกอย่างยังอยู่ครบเลยเห็นไหมคู่มือการเข้าบริการทุกอย่างคืออยู่ครบแล้วคือข้อดีของตัว หนึ่งจุดหก G คืออะไรไหมครับพี่ๆเขามีไฟมาเห็นไหม นี่ตรงนี้คือเขามีไฟมาให้ถึงสี่จุดด้วยกันนะครับตรงนี้หนึ่งจุดเนาะ ตรงกลางอีกหนึ่งจุดนะครับนี่สองหลอดนี้คือหนึ่งจุดแล้วก็ฝั่งคนข้างๆอีกหนึ่งจุดนะตรงนี้เห็นไหมค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับแล้วก็ตรงกลางรถอีกหนึ่งจุดเขาให้มาถึงสี่จุดด้วยกันนะครับเพิ่มความสะดวกสบายมากนะครับสำหรับตอนกลางคืนนะครับผมไม่มืดไม่สลัวแน่นอนนะครับสำหรับ Altis คันนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าสภาพสวยใสไร้รอยแล้วก็โครงสร้างเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ มาครับพี่ๆเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านในเครื่องยนต์นะครับก็สำหรับเครื่องยนต์นะครับก็จะใช้เป็นรหัส หนึ่ง แซด อาร์ เอฟ บี อี นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับสี่สูบเลี้ยง สิบหก วาล์วนะครับผมต้องบอกเลยว่าใช้งานในเมืองหรือว่าออกต่างจังหวัดนะตอบโจทย์แน่นอนสำหรับ Altis นะครับแล้วเครื่องยนต์นะครับแน่นอนว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องถึกทนนะครับผมอ่ะแต่เดี๋ยวเครื่องยนต์เนี่ยเราอาจจะไม่ได้พาเจาะรายละเอียดลึกมากมายนะครับผมแต่เดี๋ยวเราพาดูในส่วนของโครงสร้างนะครับเป็นหลักเลยนะครับแต่ให้ดูในส่วนของห้องเครื่องก่อนนะครับว่าไม่มีคราบน้ำมันนะ ชิ้นพลาสติกทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับต้องบอกว่า คือต้องชมเจ้าของอีกทีนึงนะครับว่าเขาดูแลได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าของเดิมนะ คือดูแลดีมาก นะครับตรงนี้ขอชื่นชมเลย นะครับอ่ะแต่เดี๋ยวเราเริ่มมาดูโครงสร้างกันเลยดีกว่านะครับในส่วนของฝากระโปรงนะครับเราดูก่อนเลยนะครับอันดับแรกฝากระโปรงนะครับเดิมแท้หรือเปล่าหัวน็อตขยับหรือเปล่าตรงนี้นะครับไล่ดูเลยนะครับสปอตเม็ดอาร์คมีการเรียงตัวสวยงามนะครับผมนี่แล้วก็ฝาโปรงนะครับอย่าลืมนะมีสองจุดนะครับด้านล่างตรงนั้นกับด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีสปอตเม็ดอาร์คเนาะตรงนี้จะมีนะครับแล้วเขาจะเรียงตัวกันสวยๆนะครับขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลยนะครับก็ดูสติกเกอร์ดูอะไรด้วยนะครับมีครบหรือเปล่าสปอตเม็ดอาร์คเรียงกันสวยไหมนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะเรามาถึงตรงกลางแล้วนะครับเราดูตรงนี้ด้วยนะครับยางซีลนะครับมีไหมครบไหมนะครับในส่วนของยางซีลเดิมหรือเปล่าสีเท่ากันไหมนะครับนี่นี่จิกแล้วเป็นรอยเล็บหรือเปล่านะครับอันนี้จิกแล้วเป็นรอยเล็บนะถ้าจิกแล้วไม่เป็นรอยเล็บเนี่ยแสดงว่าทำสีมานะครับแล้วก็ในส่วนของรูกลมนะครับพี่ข้างหน้าดูนิดนึงว่ากลมเหมือนเดิมหรือเปล่าเหลี่ยมคมทุกอย่างเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับถ้าไม่เหมือนเดิมนะครับถ้ารูกลมบิดเบี้ยวไปแสดงว่าอาจจะเคยชนด้านหน้ามานะครับนี่สปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับก็อย่าลืมดูนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะคันนี้อย่าลืมดูนะทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของซุ้มโช้คนะครับน็อตซุ้มโช้ค Mark ศูนย์ Mark คิว ซี เนี่ยยังเห็นเลยนะครับตรงนี้นะสปอตเม็ดอาร์คยางซีนี่สำหรับคันนี้ก็จะเป็นรอยที่มือคนปาดนะครับรอยซีลคนปาดนะใช้มือปาดแบบนี้นะครับนี่ เขาใช้มือคนปาดก็จะได้เป็นออกมาเป็นประมาณนี้นะครับสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างคือเข้าสีเดิมนะสีเท่ากันหมดเลยนะครับคันหน้าเนี่ยไล่มาดูได้เลย สีเท่ากันทุกจุดตรงนี้ถือว่าสวยถือว่าโอเคเลย ตรงนี้นี่เห็นไหมครับพี่ๆสวยมากๆนะสติกเกอร์ทุกอย่างถือว่าโอเคเลยนะครับตรงนี้ก็อาจจะมีรอยนิดนึงนะครับของยาง ด้านบนนะครับตามการใช้งานแต่สติกเกอร์ทุกอย่างคือสวยนะเดิมหมดนะครับ คานหน้าคานหม้อน้ำทุกอย่างคือสวยหมดและสปอตเม็ดอาร์คมีให้เห็นแบบชัดเจนนะครับตรงนี้ถือว่าโอเคเลย นี่ก็อย่างที่บอกนะครับผมพาดูในส่วนของโครงสร้างเนี่ยรอบคันแน่นอนนะครับก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะครับดูคลิปผมนะครับแล้วรู้สึกเหมือนมาดูรถเองที่เพชรยนต์นะครับอยากให้พี่ๆทุกคนรู้สึกแบบนั้นเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Altis ตัว หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบหก นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้า สาม สี่ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าจะเป็น ไลน์ แอท เก้า เจ็ด เจ็ด ดี แอล แอล ดี แอล เอ วาย แซด นะครับพี่ขอย้ำอีกทีนะ แอท เก้า เจ็ด เจ็ด ดี แอล เอ วาย แซด นะครับเบียร์กัสอยากขายนะครับชื่อไลน์ของผมนั่นเองนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถโทรเข้ามาได้ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Altis ตัว หนึ่งจุดหก G คันนี้นะครับราคาถูกเรทผ่อนถูกแล้วรถสภาพเกรด A ไมล์น้อยด้วยคันนี้ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าจับตามองเลยนะครับถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็รีบ inbox ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้ามีตรงจุดไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ผมเซลเบียร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ